คะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะ อันนี้คุณแม่ คุณแม่ชีกัญจนานะคะ ที่ถือว่าเป็นคุณแม่ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เป็นภาพวาดของคุณแม่นะคะ ฝีมืองดงามสวยงามมากนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปเหมือนของคุณแม่นะคะ งดงามมากนะ อาจารย์เพิ่งเคยเห็นนี่เองนะคะ เป็น แม่ชีนะคะที่สร้างวัด แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ ที่หลวงตามหาบัวได้ยอมรับว่าคุณแม่ชีท่านนี้นะคะ ได้ถึงกระแสธรรมแล้วนั่นเองนะคะ และท่านก็ได้บวชตลอดชีวิต และก็ณตอนนี้ท่านได้ละสังขารแล้วนะคะ ซึ่งสังขารของท่านก็อยู่ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ วัดป่าอตุโลนะคะ บุญญลักษณ์นั่นเองนะคะ อันนี้คุณแม่ชีกัญจนาบุญญลักษณ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอริยบุคคลนะคะ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถูกปฏิบัติตรงนะคะ ท่านได้บำเพ็ญธรรมตลอดชั่วชีวิตของท่านนะคะ ตอนนี้ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนั่นเองนะคะ กราบอนุโมทนาสาธุการนะคะ ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้ว ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ